เปลวไฟคุณเคยเชื่อไหมว่าการท่องเที่ยว7 วันอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ชายชาวเยอรมันผู้มั่นใจวางแผนมาเที่ยวไทยเพียงเพื่อความสนุก แต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นความลับมืดดำที่ไม่มีในคู่มือท่องเที่ยวเล่มไหน เสียงกระซิบที่ไม่มีเจ้าของ เงาดำที่ตามหลอกทุกค่ำคืน และคำสารภาพชักที่ทำให้ทุกคนขนลุก พวกเราทุกคนเป็นคนโง่ เกิดอะไรขึ้นตลอด7 วันนั้น ทำไมประเทศไทยถึงไม่เหมือนที่เขาคิดไว้ และเบื้องหลังความมืดนี้มีใครกำลังซ่อนอะไรอยู่ เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาอย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะนี่คือเรื่องราวที่อาจทำให้คุณไม่กล้ามองประเทศไทยเหมือนเดิมอีกต่อไป ชี้มือไปทางขวากดติดตามกดไลค์และดูต่อจนจบ เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสารภาพสุดสะเทือนใจ เขาเดินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิในคืนแรก สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงกระเป๋าลากเสียดสีกับพื้นเงาแวววาว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นการผจญภัยที่สมบูรณ์แบบ แต่เพียงแค่วันแรกที่กรุงเทพ เขาก็สัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาด เสียงรถจักรยานยนต์ดังแข่งกัน แสงไฟนีออนกระพริบถี่ กลิ่นควันจากร้านริมทางคลุ้งไปทั่ว เขาไม่เคยเจอความวุ่นวายที่มีเสน่ห์แบบนี้มาก่อน มันทำให้เขาตื่นเต้น แต่ก็เริ่มมีบางอย่างกดดันหัวใจ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากใครสักคน แม้ในขณะที่เขายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน คืนวันที่3เขาเดินเข้าไปในซอยแคบที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดนตรี ทันใดนั้นไฟฟ้าก็ดับลง ความมืดเข้าครอบงำ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง กับเสียงฝีเท้าที่ก้องกังวานตามหลัง เขาเร่งฝีเท้า เหงื่อซึมตามขมับแม้อากาศจะไม่ได้ร้อนมากนัก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ในเงามืดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบ ภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่ชัดเจนว่ามันคือคำเตือน เมื่อถึงวันที่7เขาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น เพื่อนร่วมเดินทางจากเยอรมนีที่มากับเขา เริ่มมีพฤติกรรมแปลก บางคนหัวเราะทั้งที่ไม่มีเหตุผล บางคนเอาแต่พึมพำกับเงาตัวเอง และในห้องพักโรงแรมย่านใจกลางเมือง เขาก็ลุกขึ้นยืน สีหน้าซีดเผือด แล้วตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง พวกเราทุกคนเป็นคนโง่ เสียงนั้นก้องสะท้อน เหมือนคำสาปที่สะท้อนกลับมาจากกำแพง ทุกคนในห้องแข็งค้าง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ทุกคนในห้องเงียบกริบ เพียงเสียงเครื่องปรับอากาศสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮ่าดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครอื่นมองเห็น เพื่อนร่วมทางพยายามเข้าไปปลอบ แต่เขากลับถอยหลังชนกำแพง แล้วส่ายหัวแรง ฮ่าฮ่าเหมือนพยายามขับไล่ภาพหลอน พวกคุณไม่เข้าใจ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้ มันไม่เคยให้อภัยใคร คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำเสียงสั่นสะท้านจนทำให้ทุกคนขนลุก ทันใดนั้นไฟในห้องก็กะพริบ หลอดไฟสว่างแล้วดับ สว่างแล้วดับ เหมือนจะเตือนบางอย่างที่ใกล้เข้ามา เสียงประตูห้องถูกเคาะ ช้า หนัก และต่อเนื่อง ไม่มีใครกล้าเดินไปเปิด ทุกสายตาจับจ้องไปที่บานประตูไม้เก่าๆ ที่สั่นสะเทือนตามแรงเคาะ เขายกมือปิดหู ร้องตะโกนลั่นอีกครั้ง มันมาแล้ว เราหนีไม่ทันแล้ว บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เหมือนอากาศหายไปจากทุกมุม ลมหายใจทุกคนเริ่มติดขัด หัวใจเต้นแรงราวกับจะหยุดในวินาทีต่อมา เสียงเคาะเงียบไป และความเงียบก็ดูน่ากลัวกว่าความวุ่นวายเมื่อครู่หลายเท่า ชั่วขณะนั้น มีเงาดำแผ่วเบาปรากฏบนผนังห้อง ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เงานั้นค่อยๆ ขยายใหญ่ เหมือนจะกลืนกินห้องทั้งห้อง เงาดำนั้นคืบคลานช้า ฮ่าฮ่า เหมือนหมอกหนาที่ไหลไปตามผนัง ทุกคนหายใจติดขัด สายตาจ้องเขม็งไปที่สิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง ชายเยอรมันคนนั้นเริ่มตัวสั่น ริมฝีปากเขาแห้งผาก แต่ยังคงพึมพำซ้ำ ฮ่าฮ่า เรามันโง่ เรามันโง่ เรามองไม่เห็นความจริงเลย เพื่อนร่วมทางอีกคนรวบรวมความกล้า เดินไปเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ แต่ทันทีที่แสงสว่างส่องไป เงาดำกลับไม่หาย กลับยิ่งเด่นชัด เหมือนกำลังตอบสนองต่อแสงนั้น เสียงเหมือนลมหายใจดังขึ้นในห้อง ช้า หนัก ใกล้ขึ้นทุกวินาที แม้ไม่มีใครขยับปาก ทุกคนกลับได้ยินพร้อมกัน เป็นเสียงกระซิบที่เย็นเยียบแทงเข้าหู 7 วัน เพียงพอแล้ว ทันใดนั้นกระจกหน้าต่างแตกกระจาย เศษกระจกปลิวว่อนเหมือนฝนคมกริบ ทุกคนกรีดร้อง รีบหมอบลงกับพื้นเพื่อหลบ ชายเยอรมันคนนั้นกลับไม่ขยับ เขายืนนิ่งมองไปที่เงาดำที่ยืดตัวสูงจนแตะเพดาน แล้วพูดด้วยเสียงแตกพร่า นี่คือสิ่งที่เราถูกเตือนตั้งแต่วันแรก และไม่มีใครเชื่อ เงาดำขยายใหญ่จนเกินมนุษย์ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไร้กระดูก สายตาของทุกคนจับจ้อง แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร แสงไฟฉายดับลงทันที ห้องตกสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นกระแทกออก ชายเยอรมันยกมือขึ้น ชี้ไปยังเงาดำนั้น น้ำเสียงแผ่วแต่หนักแน่น มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา นี่คือสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในเมืองนี้ เราคือเหยื่อที่เดินเข้ามาเอง ทันใดนั้นเงาดำเคลื่อนไหวรวดเร็ว เหมือนน้ำหมึกสาดกระจายไปทั่วผนัง มันไหลลงสู่พื้นห้อง ล้อมรอบเท้าของทุกคน ความเย็นจัดไต่ขึ้นมาตามขา ราวกับน้ำแข็งกัดกินเส้นเลือด เพื่อนร่วมทางคนหนึ่งกรีดร้อง พยายามวิ่งออกไปที่ประตู แต่ทันทีที่มือแตะลูกบิด บานประตูกลับร้อนระอุ เสียงดังชา เหมือนเหล็กที่เพิ่งออกจากกองไฟ เขาถอยกลับ มือพองเป็นแผลแดงฉาน ชายเยอรมันหันมามองเพื่อนทุกคน แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เราเหลือเพียงทางเดียว ต้องสารภาพทุกสิ่งที่เราเห็น ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ปล่อยเราไป เสียงกระซิบจากเงาดำดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าสารภาพ หรือสละชีวิต ห้องทั้งห้องเย็นจัดราวกับถูกขังในช่องน้ำแข็ง ทุกคนตัวสั่น เสียงหายใจที่เหมือนกำลังจะขาดอากาศ ชายเยอรมันยืนกลางห้อง เหงื่อไหลอาบขมับแต่สายตายังคงแน่วแน่ เขาค่อยๆเอ่ยประโยคแรกด้วยเสียงสั่น วันที่เรามาถึงไทย เราได้เห็นสิ่งที่คนท้องถิ่นเตือนให้หลีกเลี่ยง แต่เรากลับหัวเราะใส่คำเตือนนั้น ทันใดนั้นเงาดำหยุดนิ่ง เหมือนกำลังตั้งใจฟัง เขากัดฟันพูดต่อ เราเดินเข้าไปในเขตที่ไม่ควรเหยียบ สถานที่ที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ ที่ซ่อนความลับอันมืดมิดของเมืองนี้ เพื่อนร่วมทางบางคนเริ่มร้องไห้ อีกคนสั่นหัวแรง ฮ่าฮ่าหยุดเถอะอย่าพูดออกมา แต่เสียงเงาดังขึ้นก้องกว่าเดิม แทรกทุกคำร้องห้าม พูด ให้หมด ชายเยอรมันตะโกนลั่น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เราเห็นพิธีบางอย่าง ผู้คนสวมหน้ากากดำ พึมพำถ้อยคำที่เราไม่เข้าใจ และสิ่งนั้น สิ่งเดียวกับที่อยู่ตรงหน้าเรา มันถูกปลุกขึ้นในคืนนั้น เงาดำสั่นสะเทือน ราวกับกำแพงทั้งห้องจะถล่มลงมา เสียงหัวเราะเย็นเยียบแผ่ซ่านก้องสะท้อนในอกของทุกคน เพื่อนร่วมทางอีกคนล้มลงกับพื้น ตัวแข็งทื่อเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ ดวงตาเบิกโพลงมองว่างเปล่า ราวกับถูกดูดเอาจิตวิญญาณไปต่อหน้าต่อตา ชายเยอรมันหันมามองเพื่อนที่เหลือ เสียงเขาแผ่วลงจนแทบเป็นกระซิบ นี่แหละ คือผลของความโง่เขลา และมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ความเงียบในห้องหนักอึ้ง ทุกคนยืนนิ่งเหมือนเวลาได้หยุดลง เพียงเสียงหัวใจเต้นรัวดังสะท้อนในอก ชายเยอรมันคนนั้นค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วชี้ไปยังเงาดำที่ยังสั่นสะท้อนบนผนัง น้ำเสียงเขาแตกพร่าแต่ทุกคำชัดเจน มันไม่ได้ต้องการฆ่าเรา มันต้องการให้เรายอมรับ ยอมรับความจริงที่เราเลือกจะปฏิเสธมาตลอด เพื่อนคนหนึ่งสะอื้น น้ำตาไหลพราก ความจริงอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้น เงาดำเคลื่อนที่เร็ว แผ่ซ่านไปทั่วเพดานและพื้น เสียงกระจกแตกดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นกระจกเงาในห้องน้ำที่แตกละเอียดเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง เศษกระจกสะท้อนภาพทุกคนในห้อง แต่ภาพที่สะท้อนกลับไม่เหมือนจริง ร่างของพวกเขาในกระจกผอมแห้งดวงตาลึกโบ เหมือนศพที่ถูกปล่อยทิ้งมานานหลายวัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบทิศ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเป็นจริงๆ ทุกคนเริ่มตะโกนลั่น บางคนพยายามปิดหูบางคนกรีดร้องสุดเสียง แต่ชายเยอรมันกลับหัวเราะเบาๆอย่างบ้าคลั่ง ใช่แล้ว พวกเรามันโง่ โง่ที่คิดว่ามาเที่ยวเพียง7 วันแล้ว จะกลับไปเหมือนเดิม โง่ที่คิดว่าที่นี่คือสวรรค์ แต่แท้จริงมันคือประตูสู่สิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ทันใดนั้นไฟทั้งห้องดับสนิท มืดจนมองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว เสียงเดียวที่เหลือคือเสียงฝีเท้ากำลังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยฮ่าฮ่าฝีเท้านั้นช้าหนักและเป็นจังหวะ เหมือนกำลังตั้งใจให้ทุกคนได้ยิน แต่ไม่มีใครกล้ามองไปในความมืด ความเงียบระหว่างก้าวทำให้หัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น ทุกสายตาพยายามมองหาต้นเสียง แต่สิ่งเดียวที่เห็นคือความว่างเปล่า จู่ๆเสียงหายใจเย็นเยือกดังขึ้นข้างหู ใกล้จนลมหายใจนั้นแตะผิวหนังจริง ฮ่าฮ่าเพื่อนคนหนึ่งกรีดร้องลั่น แต่เมื่อไฟจากโทรศัพท์ส่องไป ตรงข้างหูเขากลับไม่มีใครอยู่เลย ชายเยอรมันคนนั้นยกมือปิดหน้า เหมือนกำลังแบกความผิดมหันต์เสียงเขาแตกพร่ามันไม่เคยจากพวกเราไป มันอยู่กับเราตั้งแต่คืนแรก ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในดินแดนนี้ ทันใดนั้น เงาดำพุ่งออกจากผนัง แปรสภาพเป็นแขนยาวเหยียด คว้าร่างเพื่อนอีกคนลากไปในความมืด เสียงกรีดร้องดังสะท้อน แล้วดับวูบไปเหมือนถูกตัดหายไปจากโลก เหลือเพียงเสียงเงียบงันที่ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ชายเยอรมันทรุดตัวลงคุกเข่า สายตาแดงก่ำ น้ำเสียงสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความชั่วร้ายปะปนความสิ้นหวัง เราได้เปิดประตูเอง และตอนนี้มันกำลังเก็บทุกสิ่งที่ต้องการ ประโยคยังไม่ทันจบ เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงฝีเท้าหลายคู่ เดินวนรอบห้อง ช้า หนัก ไม่หยุดพัก เสียงฝีเท้าดังก้องสะท้อน วนรอบห้องเหมือนฝูงสัตว์ล่าเหยื่อ แต่ไม่มีร่างใดปรากฏให้เห็น เพื่อนร่วมทางหลายคนทรุดลงกับพื้น มือกุมหูร้องไห้สะอึกสะอื้น พยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า กลิ่นเหม็นชื้นเริ่มอบอวลในอากาศ คล้ายกลิ่นดินที่เพิ่งขุดใหม่ผสมกับกลิ่นเลือดสด ทำให้ทุกคนคลื่นไส้แทบขาดใจ แล้ว เสียงกระซิบก็ดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศ เหมือนมาจากผนังเพดานและพื้น พวกเจ้าเลือกแล้ว พวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ไฟกระพริบวูบหนึ่ง และในชั่วขณะนั้น เงาของร่างจำนวนมากปรากฏบนผนังห้อง ร่างสูงผอมโซคอพับ หัวห้อย แต่ละร่างไหวแกว่งเหมือนถูกแขวนไว้ เพื่อนคนหนึ่งกรีดร้องสุดเสียง ไม่จริง มันไม่ใช่ของจริง แต่ทันทีที่เธอหลับตา เงาหนึ่งกลับหลุดจากผนัง ก้าวออกมาอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาว่างเปล่า ปากฉีกยาวจนถึงหู เสียงแหลมสูงหลุดออกมาแผ่ก้อง ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ทุกคนล้มกลิ้งไปคนละทิศทาง ชายเยอรมันคนนั้นเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาตะโกนลั่นด้วยเสียงแตกพร่า นี่คือคำสาปของที่นี่ และพวกเราหนีไปไม่ได้แล้ว ทันใดนั้นเงามืดทั้งหมดพุ่งเข้าหา ราวกับทะเลคลื่นดำ ซัดกลืนพวกเขาทีละคน เสียงสุดท้ายที่เหลืออยู่ในห้อง คือเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก ดังยาวไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลสีดำ เสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมทางถูกกลืนหายไปทีละคน เหลือเพียงความเงียบว่างเปล่าที่บีบรัดหัวใจ ชายเยอรมันนั่งคุกเข่ากับพื้น ร่างเขาสั่นสะท้านเหมือนจะถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า แต่แววตากลับเต็มไปด้วยการยอมจำนน แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนก้องกังวาน สารภาพจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย เขาสูดหายใจแรง น้ำเสียงแผ่วแต่เฉือนหัวใจทุกคำ เราไม่ได้เจอสิ่งนี้โดยบังเอิญ เราถูกนำทางมา ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เผยให้เห็นสัญลักษณ์ประหลาดที่ปรากฏบนผนัง เป็นลวดลายโบราณ เส้นคดเคี้ยวเหมือนรอยสลักที่เกิดขึ้นเอง ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ก่อนมาไทย เราได้รับเชิญจากใครบางคน เขาบอกว่าจะพาเราไปพบความลับที่โลกซ่อนเอาไว้ เสียงเงาหัวเราะต่ำๆแทรกซ้อนขึ้น เหมือนพอใจที่เขาเอ่ยความจริง ชายเยอรมันกัดฟันพูดต่อ แต่เราไม่รู้เลย ว่าแท้จริงแล้วมันคือการเซ่นสังเวย ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกเอง ลมแรงพัดกระแทกเข้ามา กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นดินสาบานปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ที่หน้าประตู มีร่างในชุดคลุมดำยืนเรียงกันเป็นแถว หน้ากากที่พวกเขาสวม เหมือนกับภาพที่เขาเล่าถึงในพิธีต้องห้าม ทุกสายตาที่อยู่ใต้หน้ากาก จับจ้องมาที่เขาเพียงคนเดียว และเสียงกระซิบก็แผ่วลง กลายเป็นเพียงประโยคเดียวที่ทำให้เลือดในกายแข็งตัว เจ้าคือผู้ถูกเลือกคนต่อไป เสียงกรีดร้องของเพื่อนที่เหลือเงียบหายไป ในห้องเหลือเพียงเขากับเงาดำที่ยังไหลวนอยู่รอบตัว และร่างสวมหน้ากากดำที่ยืนปิดประตูไว้แน่น หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทุกลมหายใจแสบคอราวกับสูดควันไฟ แต่สายตายังคงถูกตรึงไว้กับแถวนั้น หนึ่งในร่างคลุมดำค่อยๆก้าวออกมา ช้าหนักเสียงฝีเท้ากดทับความเงียบให้แน่นขึ้น มือที่ยาวผิดปกติค่อยๆยกขึ้น แล้วชี้ตรงมาที่หน้าผากของเขา ทันใดนั้น เงาดำรอบห้องไหลเข้ามาเกาะร่างเขา พันธนาการเหมือนโซ่เย็นใหญ่เยือกเขาพยายามขยับแต่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่น้อย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ภาษาที่เขารู้จัก แต่กลับเข้าไปก้องอยู่ในหัว เหมือนถูกฝังโดยตรงลงในสมอง ภาพในหัวเขาเริ่มแปรปรวน เขาเห็นเมืองไทยไม่ใช่แบบที่ทุกคนรู้จัก ถนนเต็มไปด้วยร่างเงาดำเดินขวักไขว่ ตึกรามส่องแสงสีแดงคล้ายกองไฟ และเสียงสวดแผ่วต่ำดังก้องไปทุกทิศทาง เขากัดฟันแน่น ดวงตาเบิกกว้างจนเส้นเลือดปูดโปน แล้วตะโกนออกมาเสียงแตกพร่า นี่ไม่ใช่ประเทศไทยที่เรารู้จัก นี่คือภาพซ้อนที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับศตวรรษ ร่างสวมหน้ากากทั้งหมดก้าวเข้ามาพร้อมกัน ช้าเป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนกำลังทำพิธีที่ไม่มีวันหยุด ชายเยอรมันน้ำตาไหล อาบแก้ม หัวเราะทั้งที่เสียงสั่นสะท้าน เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหนี ใช่เรามันโง่ ที่คิดว่าเป็นแค่การท่องเที่ยว แต่ความจริงมันคือการเดินเข้าสู่พิธีบูชายัญด้วยตัวเอง ทันใดนั้น ไฟในห้องวูบสว่างขึ้นเพียงเสี้ยววินาที เผยให้เห็นเงาร่างมือมายืนอยู่เบื้องหลังทุกคน ดวงตาสีดำสนิทจ้องลงมา เหมือนกำลังเรียกว่าจะเอาใครก่อน ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เงามืดปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว ร่างมือมายืนอยู่เบื้องหลังร่างสวมหน้ากากทั้งหมด ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องไปยังชายเยอรมัน เขาหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงสุดขีด และในวินาทีนั้นเอง เขาก็เข้าใจความหมายของเสียงกระซิบที่ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า สารภาพหรือสละชีวิต เขาค่อยๆหลับตา น้ำตาเอ่อคลอ เสียงแตกพร่าเอ่ยเป็นคำสุดท้าย เราคือคนโง่ ที่ไม่เคารพคำเตือน ที่คิดว่าความลับคือเรื่องเล่าขำขัน และวันนี้เราต้องชดใช้ ทันใดนั้น เงามือหมายกมือขึ้น ความมืดทั้งหมดพุ่งเข้ากลืนร่างเขา เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังก้อง ก่อนทุกอย่างจะดับวูบเงียบสนิท ไฟในห้องสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่ห้องกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เหลือเพียงกระเป๋าเดินทางที่ถูกทิ้งไว้เรียงราย พนักงานโรงแรมเปิดประตูเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย เขาเห็นห้องที่ปกติราวกับไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน เพียงกลิ่นอับชื้นแผ่วเบาโชยออกมา และบนผนังด้านหนึ่ง ยังคงมีร่องรอยสัญลักษณ์โบราณ เส้นคดเคี้ยวสีดำ เหมือนยังไม่เคยถูกใครแตะต้อง เรื่องเล่านี้ถูกเก็บเงียบ ไม่มีรายงานหายตัวไม่มีการค้นพบ แต่ในหมู่คนท้องถิ่น ยังคงมีเสียงกระซิบเตือนนักท่องเที่ยวเสมอ บางสถานที่ คุณไม่ควรเดินเข้าไป แม้เพียงก้าวเดียว